สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ ครัวไทยบ้านนอกในแดนกิมจิ อากาศวันนี้ค่อนข้างดีไม่มีแดดค่ะ ก่อนที่จะทำอาหาร จะพาไปดูแปลงผักเล็กๆของเราก่อนนะคะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็จะเป็นคะน้าก้านแดง คะน้ายอดอ่อน ส่วนอันนี้ก็คือสลัดค่ะ ตัวเล็กๆนี่ก็ผักบุ้งนะคะ แล้วก็ผักชีค่ะ ส่วนนี้คือพริกเขียวเกาหลีค่ะ พริกจะไม่เผ็ดเหมือนบ้านเรานะคะ ส่วนเมนูวันนี้ของเราคือลาบ และเราจะเอาผักชีไปใส่ด้วยนะคะ เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ ลาบหมูของเรา อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ